สิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันสิบห้า ที่เมืองปาล์มบีช โจชัวเจมส์ประชาชนชาวฟลอริดา ได้ขับรถกระบะของเขาในเวลาตีหนึ่งยี่สิบ และเขาก็ได้ขับเข้าร้านเวนดี้ เป็นร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในอเมริกา เขาสั่งเป็นน้ำอัดลมแค่แก้วเดียว ตีหนึ่งยี่สิบสาม เขาขับรถเพื่อไปเอาเครื่องดื่ม พนักงานก็ได้ยื่นเครื่องดื่มให้ แต่โจชัวก็ได้หยิบ alligator ขนาด สาม ฟุตครึ่งโยนผ่านช่องหน้าต่าง Drive-Thu ก่อนที่จะขับหนีออกไป ส่งผลให้พนักงานแรงงานขั้นต่ำคนนี้เนี่ยต้องหวาดกลัวและหนีเอาชีวิตรอด ต่อมาโจชัวเจมส์ได้ถูกจับในข้อหาโจมตีด้วยอาวุธร้ายแรงครอบครอง alligator โดยผิดกฎหมายและขโมย เพราะว่าเขาไม่ได้จ่ายค่าเครื่องดื่ม และถ้าถามว่าเขาทำไปทำไม คือเขาไปเก็บ alligator จากข้างทาง เพื่อที่จะมาแกล้งเพื่อนของเขาที่เป็นพนักงานเวนดี้ แต่วันเกิดเหตุเนี่ยเพื่อนของเขาได้กลับบ้านไปก่อนแล้ว โจชัวถูกปรับด้วยเงิน หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ โดนแบนจากเวนดี้ทุกสาขา และถูกสั่งห้ามเลี้ยงสัตว์ทุกชนิด และเจ้าตัวก็บอกว่านี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่เขาจะทำอะไรแบบนี้
I definitely don't recommend doing it. Like I said, this is probably the last time I'm gonna do this.
พี่ชายหมายความว่าอะไร อาจจะ